พัฒนาประเพณีนี้ทำบุญวันที่สิบแปด
ค่ะค่ะค่ะ มามานะคะ
สิบแปดร่วมบุญ
วันนี้เราจะไปรับประทานอาหารด้วยการชมเมนูอาหารนะคะ มี
ต้มปลาในนี่
ต้มปลานะคะ
ต้มปลานิลสดๆในจะรสสดจากทะเล ส้มตำมะละกอ พ่อมาคำละ เออพ่อ มาลูกนะนี่แล้วน้ำมันแล้ว
ค่ะเที่ยงแล้วเราจะพัฒนาหลังจากพัฒนาเสร็จแล้วเราก็จะมาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะคะ มามานะคะ เอฟ ซี มาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะคะ เราก็จะไป
ต้มปลาร้อนๆนะคะ ตุ๊กอายุบ่
เรามารับประทานอาหารด้วยกันนะคะ นี่ก็จากโรงครัวนะคะ ไปศาลาใหญ่เรา มามานะคะแม่ครัวมารับประทานอาหารด้วยกันนะคะ นิดนี้ มามานะคะ มารับประทานอาหารด้วยกันนะคะ หลังจากพัฒนาเสร็จแล้วนะคะร่วมด้วยช่วยกันเสร็จแล้วเราเตรียมงานนะคะ วันที่สิบแปดเรามีงานนะคะ เราก็จะ เตรียมงานนะคะ ตัดหญ้านะคะ พัฒนาแล้วก็กวาดศาลาไว้ก็วันจะถึงงานนี้ก็จะมาทำอีกนะคะ ก็เตรียมไว้วันนี้นะคะ เพราะว่ามีภารกิจเยอะนะคะ พรุ่งนี้ก็มีงานนะคะสิบสี่ สิบห้าก็มีงานนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ วันนี้มีเมนูนะคะ ส้มตำรสเด็ดนะคะ แล้วก็ต้มปลานะคะ มีขนมจีนด้วยนะคะ วันนี้มีขนมจีนด้วยค่ะ มีขนมจีนด้วยนะคะ
ได้แล้วเขาเอาคนเดียว ตาเอาไว้ก็ตุ้มเศร้านี่
หลังจากพัฒพัฒนาเสร็จแล้ว ตำแล้วนะคะ ส้มตำรสเด็ดนะคะ วันนี้มีส้มตำรสเด็ดแล้วก็ต้มปลานะคะ ขนมจีนน้ำยานะคะ อร่อยไม่อร่อยดูน้ำนะคะ
ขอติ๊บเข้าไปแล้ววะ ที่เข้ากับไปอันนี้มันติดยัง
เหลือนิดเดียวนะคะ เพราะว่าตำส้มตำมาให้คุณ นาคุณนานาคุณลุงลุงทานก่อนแล้วนะคะ แล้วก็จะหากับข้าวมาให้ทานนะคะ ทานส้มตำก่อนแล้ว แล้วนี่ก็เรามาทานข้าวนะคะ วันนี้ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ทีมเราสามัคคีคือพลังนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปเปิดพัดลมให้ก่อนนะคะ เปิดพัดลมให้ก่อน โอ้พัดลมข้างๆนะคะ
โอ้ปลาตะเพียนเซลอยู่ก็เห็นเรา
นี่ค่ะ
เออก็เลี้ยวเบิ่งแล้ว นี่ตัวใหญ่
กฐินนะคะให้ไปแล้ว
ก็ถือว่าเดี๋ยวเขามาใส่แบบการทิ้งกัน
มานะคะ รับประทานอาหารร่วมกันเสร็จแล้วนะคะ เราเสร็จแล้วนะคะ พัฒนาวันนี้นะคะ อืม เหลืออะไรอีกเนาะ มามานะคะแม่ครัว มาเด้อค่ะ รับประทานอาหารด้วยกันนะคะ เอาอันมา มากระถินไหม มามานะคะ ทานข้าวเที่ยงร่วมกันนะคะข้าวหน้าทอดมากระถินนะคะ มาเด้อมาเด้อแม่ครัวอยู่ครัวนะนะ โอ้ ไม่อยาก ค่ะ ค่ะ หลังจากที่พัฒนาเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทานข้าวด้วยกันที่ศาลาเรานะคะ สาขาร่วมใจเรานะคะ ได้ได้ค่ะ ค่ะ วันนี้กิจกรรมเราก็มีตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้ารอบศาลาแล้วก็ เก็บสถานที่นะคะ พวกพ่อบ้านนะคะ พวกน้านาวนะคะเขาก็ตัดหญ้ารอบศาลานะคะ รอบศาลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เก็บกวาดนะคะ เต็นท์ก็เอามาไว้แล้วนะคะ เตรียมงานนะคะ เพราะว่าเรามีภารกิจหลายอย่างเราก็ต้องทำไปวันละเล็กละน้อยนะคะ ค่ะ ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัดหญ้าก็เสร็จแล้วนะคะ รอบนะคะ ค่ะ รอบแล้วนะคะ แล้วก็ถูศาลาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอี่ยมนะคะ เพราะว่าใกล้วันงานก็จะมาทำอีกนะคะ วันนี้ก็เอี่ยมแล้วนะคะ ค่ะ เตรียมไว้นะคะ ก็ใกล้วันก็จะมากางเต็นท์แล้วก็ผูกผ้านะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะเนาะ ศาลานะคะ ให้ชมศาลานะคะ ค่ะ ค่ะ มามานะคะ มารับประทานอาหารร่วมกันนะคะ ที่นี่แม่บ้านเรานะคะ อาหารรสเด็ดนะคะ วันนี้ส้มตำ เดี๋ยวนะคะ นี่จะพาไปชมนะคะ
มันถึงแล้วได้เห็นถึงแล้วเดี๋ยวนี้
สุดยอดนะคะ ส้มตำรสเด็ด
ส้มปลาส้มตำ
ค่ะมุมนี้นะคะ เอี่ยมแล้วนะคะ ศาลาก็เอี่ยมนะคะ เดี๋ยวนี้จะพาไปชมนะคะ ถ้าต้นไม้ใหญ่ก็จะร่มรื่นมาก ฝั่งนี้ใหญ่โตแล้วนะคะ ต้นไม้โตแล้ว ทางนี้นะคะ พามาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้ รอบศาลานะคะ ฝั่งนี้ต้นไม้จะใหญ่ แล้วนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ยังไม่โตนะคะ ยังไม่โตนะคะ แต่ว่าก็คาดว่าถ้าโตขึ้นก็จะร่มรื่นนะคะ ฝั่งนี้ มีต้นมะขามป้อมนะคะ ต้นแดง ต้นขี้เหล็กนะคะ กาสะเลา แล้วก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ภาษาไทยนะคะ ต้นอินทนิลน้ำ บ้านนี้ก็จะเรียกต้นกาสะเลานะคะ ดอกม่วงๆนะคะ แต่ว่าภาษาไทยก็จะเรียกต้นอินทนิลน้ำ ต้นมะขามป้อมนะคะ ขี้เหล็ก ต้นแดงนะคะ ต้นคูณ ถ้าโตหมดนี้นะก็จะร่มรื่นนะคะ บรรยากาศ ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็อิ่มบุญกันแล้วนะคะ มาร่วมกันพัฒนานะคะ สายบุญเรานะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ติดตามรับชมคลิปให้นิดนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ มามานะคะ รับประทานอาหารร่วมกันนะคะ ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ช่องนิตยาชาแนลบ้านสอ สวัสดีค่ะ